สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา อ่า ที่คอกของอบตวันเพ็ญนะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ วันนี้มีแม่ใหญ่ๆบิ๊กๆนะครับงามๆ ให้ท่านได้ชมหลายแม่นะครับแล้วก็มีเปิดนะครับเป็น อ่าตะกอ เพศผู้นะครับสองตัวแล้วก็มีนางอีกแม่หนึ่งนะครับ เอาละครับฝากไว้นิดนึงครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับท่านที่สนใจถ่ายคลิปเปิดราคานะครับที่อยู่ในเขตอุทัยนครสวรรค์นะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะชื่อวันเพ็ญชื่อวันเพ็ญแซ่เล้านะคะ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
อยู่หมู่สามบ้านหัวดงค่ะ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทันค่ะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับ อ่าวันนี้ก็โอ้มีหลายแม่จังเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูตัวที่จะเปิดก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
เอาตัวไหนก่อนครับ
ตัวนี้นะคะที่เห็นเนี่ยค่ะ
ตัวนี้เนาะ
อ่า
มีชื่อไหมครับตัวนี้
ชื่อสิงหาค่ะตัวเนี้ย
ชื่อสิงหา
ชื่อเจ้าสิงหาหกเดือน
หกเดือนเนาะ
อ่า เข้าหกเดือนแล้วค่ะ
พ่อ
พ่อเป็นหลานโชกุนนะคะ
พ่อเป็นหลานโชกุน
อ่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์และขายไปเพชรบูรณ์นะคะ
อ๋อ
พ่อเขา
พ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อเจ้ากล้องอะค่ะกล้องเจ้ากล้องเพชรค่ะ
ชื่อเจ้ากล้องนะครับ อ่าถ้าไปดูย้อนหลังนะครับจะเห็นเจ้ากล้องอยู่
ใช่ค่ะ
อ่าพ่อชื่อเจ้ากล้องตอนนี้ก็อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับเป็นพ่อเป็นหลานโชกุน
สี่ร้อยห้าสิบกว่า ค่ะ หลานโชกุนค่ะเป็นลูกพ่อเป็นพ่อเป็นลูกโชกุน
อันนี้ก็คือเหลน ฮะ
พ่อเป็นลูกโชกุนใช่อันนี้หลาน
อ๋อพ่อเป็นลูกโชกุน อันนี้หลานโชกุนอ่าโอเคครับ
ค่ะหลานโชกุน
เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
หกหมื่นค่ะ
หกหมื่นนะครับ
ค่ะ ยานมจับค่ะหกหมื่น
ยานมจับนะครับยานมอุ้ย ยานมก็คือประมาณสัก สักกี่เดือนดี สิบเดือนใช่ไหม
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนู่นเลยค่ะ
อืม คุ้นมากเลยครับ โอ้โห มีมีขวัญอยู่ตรงนี้นะครับสองฝั่งเลยครับ นี่ ชื่อสิงหานะครับ
ชื่อสิงหาค่ะ
ตอนนี้อายุหกเดือน
ค่ะ
เป็นหลานของโชกุนนะครับ ผมเห็นพ่อแล้วครับ พ่อนี่โอ้โหสุดยอดเลยเนื้อหนังนะครับ อัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์นี่ชัดเจนนะครับมีอ่องนะครับ มีอ่องชัดเจนดีนะครับ
เชื่องค่ะ
เอ่อมีจุดรอบคางเจ็ดจุดนะครับ ดู แข้งขานะครับโอ้ค่อนข้างใหญ่นะครับมาเต็มดี หกหมื่นบาท อย่านมจับนะครับ
ยานมจับค่ะ
ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนที่ อ่าต้องการพ่อ อ่าคุมฝูงนะครับที่ มีสายเลือด มาดีนะครับ อ่าตัวในแม่เขาครับเนี่ย
นี่ค่ะแม่เขา
นี่คือแม่เขานะครับ ชื่อแม่อะไรเนี่ย
ชื่อแม่ออมสินค่ะ
แม่ออมสินนะครับ
ค่ะ
นี่
แม่
เป็นแม่ของสิงหานะครับ ตอนนี้ก็ท้องอยู่
ค่ะท้องอยู่ทับโชคอบตลิค่ะ
ทับเจ้าโชคอบตรีเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สำหรับลูกตัวนี้นะครับ อั้นดี โทรมาจองได้ครับ แข้งขานี่ดี เล็บดีครับ แข้งขาใหญ่ คอนี่ค่อนข้างจะ จะหนานะครับ ดูตะคุยตรงนี้หนา
ดูค่ะแล้ว มันจะตามกล้องมันเชื่องมันเชื่อง
อืมเขาจะตามกล้องเขาจะ เบนหน้ามาที่กล้อง ลำตัวค่อนข้างยาวนะครับ นี่ ดูชัดๆเลยครับ ชื่อสิงหานะครับ เจ้านี้ หกหมื่นหกหมื่นต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ค่ะนิดหน่อย
ต่อรองได้นะครับ คออย่างนี้หนานะครับเนี่ย เพราะว่าดูมันเป็นชั้นๆเป็นลันๆอย่างนี้นะครับต่อไปจะหนามากเลย อืม ถ่ายท้ายเขาจะตามอีกไหม
ตามเลย
เขาจะตามผมมาอย่างนี้ครับ
มันตามมันเชื่อง มันเชื่องมันก็เลย
<laughs> นี่คือแม่เขาโอ้โหแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบสามบวกอะค่ะ
ร้อยสี่สิบสามบวกนะครับ
ค่ะ
ชื่อแม่ออมสินหนามาก
แม่ออมสิน หางยาวนะ
อืม ท้องเจ้าโชคกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
น่าจะประมาณสองสองเดือนก็กว่า
สองเดือนกว่าๆแล้วนะครับ
ค่ะสองเดือนก็กว่า
แล้วก็มีตัวไหนมีตัวไหนอีกครับ
มีค่ะมีค่ะตัวนี้ คือเนื้อทอง ควายนางเลยค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
ขวบกว่า มีลูกปังแปดริ้วค่ะ
ตัวนี้นะลูกปังแปดริ้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะลูกปังแปดแปดริ้ว
ขวบประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมหนึ่งเดือนสองเดือนได้ไหม
ใช่ประมาณนั้นค่ะไม่เกินนั้น
ขวบหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
ลูกปังแปดริ้วเลยนะ
ค่ะลูกปังแปดริ้ว
อ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี้
บอกไว้ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะคะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับ
เป็นนางค่ะ
ตอนนี้อายุแค่
ขวบกว่า
อ่าขวบกับอีกสองเดือนนะครับ ตอนนี้ก็จับได้เลยเนาะ
ถ้าสนใจมาดูจับได้
ถ้าสนใจก็มาจับได้เลยครับเป็นเพศเมียครับตัวนี้
ค่ะ
เขาจะเดินเดินไปก็
จะตื่นกล้องหน่อย
เออจะตื่นกล้องหน่อยครับ เดี๋ยวเอาไปก็
เอาเดี๋ยวเนื้อทอง เอามาจับไว้เนื้อทอง และใกล้ตัวนั้นด้วยค่ะซูโม่ ที่เปิด
อ๋อ ตัวนอนอยู่ก็เปิด
เปิดค่ะตัวผู้เหมือนกัน อันนี้ชื่อเจ้าซูโม่
ตัว ตัวนี้ชื่อเจ้าซูโม่นะครับ เป็นเพศผู้นะครับ
สามเดือนครึ่งสามเดือนครึ่งค่ะ
สายเลือดสายสายเลือดตัวไหนนะ
เหมือนกันค่ะลูกเจ้ากล้อง
ลูกเจ้ากล้อง
หลานโชกุนเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ตัวนี้กี่เดือนครับเนี่ย
สามเดือนครึ่งค่ะ
สามเดือนครึ่งนะครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ เจ้าซูโม่นี่
ซูโม่ก็หกหมื่นเหมือนกันนะคะ
หกหมื่นนะครับ ยานมจับเหมือนกัน
ยานมจับ
นี่คือแม่เขา
แม่เขาค่ะ
อือหือแม่สูงเท่าไหร่เนี่ย
แม่โบใหญ่ ร้อยสี่สิบค่ะ
หนาปึ๊กเลยครับดูด้านหน้าอย่างงี้
สามเก้าสี่สิบแม่
สูงร้อยสี่สิบนะครับ
ค่ะ
แข้งขา เล็บนี่ โอ้โห เล็บใหญ่จริงๆ เล็บโตมากเลย นี่คือแม่นะครับ
แม่เขาค่ะ
อ่า พ่อก็คือเจ้ากล้อง
เจ้ากล้องค่ะ
อันนี้ก็หลานโชกุนทีนี่
หลานโชกุนค่ะ
อ่า หลานโชกุนนะครับ สามเดือน ตอนนี้สามเดือนกว่า หย่านมจับเปิดไว้ที่หกหมื่นเท่ากันนะครับ
ค่ะ
อืม แม่มีท้องอยู่ไหมเนี่ย
ท้องค่ะเจ้าโชคเหมือนกัน
โชคเหมือนกัน
<laughs> หมดทั้งฝูงเลยไปทับเจ้าโชค
โอ้โหทับจริงนะครับ ตอนนี้
ทับจริง
โอ้ แต่ชอบ นะครับ ดูดูดูเท้าแม่นะครับ โตมากเลย ลูกก็ต้องได้แหละครับ อ่า ลูกก็ต้องได้เท้าโตเหมือนกัน
หนาค่ะตัวเนี้ย
อืม หนา ต้องการเพศผู้นะครับ ที่จะเอาไปทำ เหล่าทำกอนะครับ อ่า ก็แนะนำเนี่ยครับ หลานโชกุนเนี่ย เป็นควายออกเจ้าเนื้อนะครับ ควายเหล่านี้ แล้วก็แม่แม่อะไรนะ
ตัวนี้เนื้อทองค่ะ
แม่เนื้อทองนะครับ อืมเขาจะตื่นหน่อยนึง สวยครับ หน้าตาจิ้มลิ้มดี
ยาวดี
อ่า เป็นเพศเมียนะครับ อายุขวบกับสองเดือน ถ้าสนใจตอนนี้ก็จับได้เลยครับ พอจับแล้วครับ เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับสำหรับแม่เนื้อทองนะครับ มีขวัญชัด
แม่เขาอยู่นู่นนะคะน่ะ
ไหนแม่เขา โอ้เดี๋ยวจะพาไปชมแม่ มีขวัญชัดเจนนะครับ ทั้งตรงขาหน้าขึ้นไปแล้วก็ตรง อ่า เราจับได้ไหม เปรียวนะครับ
เขาตื่นเขาตื่นทำหมาอย่างเงี้ยตื่นแล้วค่ะแต่แต่ปกติต้องจับแต่แรกได้
อืม เข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชม
เขาตื่นแต่ปกติเขาเชื่องนี่แหละ
เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าซูโม่อีกนิดนึง ซูโม่นี่คอตันนะครับเนี่ย
คอตันค่ะ
คอดูคอเหมือนคอปลาหมอเลยเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าข้อปลาเข็งครับ เชื่องเนาะตัวนี้เนาะ
เชื่องค่ะเชื่อง
โอ้โหดูขา เนี่ยมีขวัญ อยู่ตรง ดั้งนะครับสองจุด ดูคอนะครับคอแบบนี้ตันแน่นอน นะคอเปี่ยวขึ้นแน่นอนตัวนี้
อีกหกเดือนกว่าค่ะตัวนี้เขาจะจับไม่ต่ำหกเดือน
ถ้าจองไว้ตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ หกเดือนข้างหน้าเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถจับได้เลย โอ้แข้งขานี่มาเต็มจริงๆครับ หกหมื่นครับท่านผู้ชมครับ ต่อรองได้โอ้ตัวนี้คอตันคอตันจริงๆเลย ควาย ควายคอใหญ่นะครับ มันจะดูตั้งแต่เล็กๆอย่างนี้แหละครับดูออกเลยครับเนี่ย มันจะ มันจะเป็นอย่างนี้ ออกหนาๆชื่อเจ้าซูโม่นะครับแม่ชื่ออะไรนะครับ
แม่ชื่อบัวใหญ่ค่ะ
แม่ชื่อบัวใหญ่นะครับเป็นลูกของแม่บัวใหญ่อ่าง โอ้โหแม่นี่อ่างนะครับเท้าโต นะยังไงก็มันก็ต้องมาลงที่ลูกมั่งแหละครับ อ่ายังไงก็ อย่าลืมนะครับเจ้าซูโม่นี่ผมเห็นแล้วโอ้ชอบจริงชอบชอบ ไปเดี๋ยวเราไปดูแม่แต่ละแม่ทีเนี้ยว่ามีแม่ แม่แม่นี้ชื่ออะไรเนี่ยแม่สาวเนี่ย
ชื่อกระทงค่ะ ตัวเนี้ย
กระทงนะครับ
กระทง
แม่กระทงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองขวบแล้วค่ะ เขาคลอดวันลอยกระทงอะที่ผ่านมาเนี่ยสองขวบ
อ๋อ ไหนลูกเขา
ไม่มีเป็นนางค่ะ เป็นควายนาง
อ๋อ ท้องว่างนะครับ
ค่ะเป็นควายนาง
ยังไม่ขึ้นสัตว์ยังไม่ทับ
ยังค่ะเขาเขาเคยเป็นสัตว์แล้วแต่แต่ยังไม่ได้ผสมไป
อ๋อส่วนสูงเท่าไหร่ครับนี่แม่กระทง
ร้อยสี่สิบพอดีค่ะ
ร้อยสี่สิบอายุอายุแค่
ควายนางสองขวบสองขวบ
สองขวบนะครับยังไม่เคยให้ทับเลย
ค่ะ
โอ้โหสองขวบร้อยสี่สิบเนาะ อีกครั้งหนึ่งครับแม่แม่นี้นะครับ
เนื้อทอง ควายนางเนื้อทอง
อ่าที่ที่ที่เนื้อทองนะครับที่เปิดหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับตัวนี้ ก็จะออกตื่นๆหน่อยนึง ดูใกล้สวยนะครับแต่ว่ากล้องผมซูมไม่ได้ ต้องค่อยๆเถิบเข้าไป นี่
เนื้อทองนี่จะสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าค่ะ
ตอนนี้นะ
อ่า ความสูง
ตอนนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ
ค่ะ
อ่าจะอยู่ไกลไปนิดนึง หางหางดีครับคนหางใหญ่ ใบหน้าสวยดีครับ แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอตัวนี้ชื่อถุงทองค่ะ
ถุงทอง
ค่ะ
อืมอยู่ในท้องมีไหม
ท้องเจ้าโชคเหมือนกันค่ะทับแล้ว
โอ้โหทับอบต.ฤทธิ์ทั้งนั้นเลยเนาะ
ตัวเนี้ยให้ลูกตัวเมียมาสี่ตัวแล้วค่ะสี่สี่ปีสี่ตัวติดค่ะ
นี่นะ เหล่านี้ ให้ตัวเมียมาสี่ปีสี่ตัวติดเลย
ค่ะ ตัวเมียทุกปีค่ะ
อันนี้ใช่ลูกเขาไหม
ใช่ค่ะลูก
ตัวเมีย
ใช่
อือ
แล้วก็ไปอยู่ที่อยุธยาตัวหนึ่งที่ตอนมาถ่ายคลิปครั้งแรกเลยค่ะ
อ๋อ
ที่คุณมาถ่ายครั้งแรกเลย ไปอยู่อยุธยาตัวตัวพี่ตัวเมีย
เหล่าที่ให้ตัวเมียติดต่อกันเยอะๆเนี่ย หายากนะ
ค่ะสี่ปีสี่ตัวติด
แล้วแม่นี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้แม่บัวงามค่ะเนี่ย
แม่บัวงาม แม่บัวงามส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสามค่ะ
ร้อยสี่สิบสาม
อ่า ส่วนใหญ่จะไม่ต่ำร้อยสี่สิบทุกตัวค่ะสี่สิบกว่า
อยู่ในท้องก็
เหมือนกันค่ะ ทับ
ทับเจ้าโชคอบตฤทธิ์
โชคอบจฤทธิ์ <laughs>
คอกนี้ทั้งคอกเลยมั้งเนี่ย
ค่ะหมดไปนะคะทับของเขาอยู่ เชื่อมันพันธุกรรมเขาใหญ่ดิ
อืม ติดติดหมดแล้วมั้งเนาะ
ติดมาแล้วค่ะ ผ่านรอบกันหมดแล้ว
ผ่านรอบหมดแล้ว
ตัวนี้ก็สามสี่เดือนแล้วค่ะ ท้อง
อืม แม่บัวเงินเนาะ
บัวงาม
บัวงามนะครับ
อ่ะลูกเขา
นั่นนะนะตัวเล็กนะครับนี่นี่นี่เป็นเพศเมีย
อ่าตัวเล็กเนี่ยเนี่ยคู่พี่เขาค่ะ เมียทั้งคู่เนี่ยค่ะ
เป็นเมียทั้งคู่นี่นะ
อ่านะคะ
อันนี้ตัวพี่
ตัวพี่
อันนี้ตัวน้อง
ตัวน้อง
ก็เป็นเมียอีก
ตัวเมียอีก
เอ้า ไม่แน่นะอันนี้ก็อาจจะไล่เมียมาอีกนะเนี่ย เออ
น้องนั่นก็มาดีค่ะ สูงดี
อันนี้ลูกไหนพ่อไหนครับเนี่ยสองตัวเนี่ย
หลานดาวค่ะ หลานดาวซีพี
ทั้งคู่เลยเหรอ
อ่าตัวตัวพี่น่ะหลานดาวซีพี ตัวนี้ก็เจ้านั่นเหมือนกัน เจ้ากล้อง
เจ้ากล้อง
เจ้ากล้อง อันนี้หลานดาว
อันนี้ลูกลูกของเจ้ากล้องนะครับ
ลูกเจ้ากล้องตัวเมีย
เป็นหลานดาวซีพี ใช่ไหม
ค่ะ
ตัวนี้คือลูก
อันนี้หลานดาวซีพีตัวนี้ค่ะตัวนี้หลานไอ้โชกุน
หลานดาวซีพีอีก อ๋ออ๋ออันนี้หลานโชกุน
ค่ะ ตัวนี้หลานโชกุน ตัวนั้นหลานดาว
อันนั้นหลานดาวซีพีนะครับ
ค่ะ
มีชื่อไหมตัวนี้
ชื่อดาวอะค่ะ
ชื่อดาวนะครับชื่อน้องดาวนะครับ
ขวัญขวัญดาว อ่า ชื่อขวัญดาว
อืม ให้ลูก ตัวพี่ก็จะเป็นตัวเมียตัวน้องก็จะเป็นตัวเมีย ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่เนี่ย
ที่มาอยู่ที่นี่สามตัวแล้วค่ะ
สามตัวแล้ว
ค่ะ สามตัว
ตัวนี้ตัวที่สี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ในท้องตัวที่สี่
อืมแล้วตัวตัวแรกอ่ะเป็นเพศเมียไหม
เพศผู้
เป็นเพศผู้อ๋อ
อ่า ที่มาอยู่เพศผู้ค่ะ
เอานี่เหรอแม่เขา แม่จะกล้องใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ เจ้ากล้องไปซื้อมาจาก
อ๋อ
เสียเต้เจมินสว่างไม่ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับ แม่นี้ก็
ตัวนี้ออมสิน
ออมสินอาถ่ายไปแล้ว
ค่ะ อาสิงหา
ทีนี้ก็ไปเป็นพระเอกชื่ออะไรนะ
เจ้าโชคจ้ะ
นี่ชื่อเจ้าโชคนะครับ เจ้าโชคนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เกิดวันที่เก้าสิงหาค่ะ น่าจะประมาณสิบเจ็ดเดือน
สิบเจ็ดเดือน
ค่ะ
ส่วนสูงตอนนี้อยู่ที่
ร้อยสี่สิบห้าแล้วค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อายุสิบเจ็ดเดือนนะครับ
เจ็ดเดือน
ร้อยสี่สิบห้าเป็นเป็นสายไหนครับพ่อพ่อไหนครับ
ซื้อมาเป็นลูกเจ้าหยกลาดยาวค่ะ
นี่แหละลูกลูกหยกลาดยาวนะครับ
อ่าลูกหยกเจ้ายาว เป็นเชื้อสายชุดเดียวกับหนุ่มกำนันโป๊ตอะค่ะ
อ๋อ
เจ้าหนุ่มกำนันโป๊ต
คือเจ้าหยกนี่เป็นเป็นเชื้อสายของเจ้าหนุ่ม
ใช่ค่ะ ตอนนั้นไปซื้อมาเห็นขาเขาใหญ่ พ่อเขาขาใหญ่ ก็เลยไปซื้อมา
แข้งขา ยังกับเสาปูนนะครับดูสิ นั่น เคยเอาเข้าไปเดินสนามไหนมั้งครับเนี่ย
ไปงานอุทัยนี่ก็ไปค่ะ
เอาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อ่า แต่แต่ไม่ไม่ได้เข้ารอบเพราะว่าเขาบอกยังไม่สมบูรณ์
อ๋อก็
เรายังเลี้ยงไม่
ถึงวันก็เอาเอาก็เอาไปเลยนะ
เอาไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงไร่ทุ่งอย่างเงี้ยแล้วเอาไปเลยอะค่ะ
<laughs>
แบบเราไม่ได้เลี้ยงอาหารมากมายไม่ได้อัดอาหารเนี่ยค่ะ
เออ
ก็เลยขาดความสมบูรณ์หน่อยหนึ่งค่ะ
สิบเจ็ดเดือนนะครับร้อยสี่สิบห้าก็จะเป็นพ่อคุมฝูงอยู่เนี่ยเนาะต่อไป
ค่ะ
หยกลาดยาวนะครับเป็นพ่อ ไปไปซื้อแบ่งเข้ามาหรือว่าไปซื้อแม่มาด้วยติดแม่มา
แบ่งเขามา แบ่งลูกเขามาค่ะ
อ๋อ
แบ่งลูกเขามา
แม่นี่แหละครับ
มารวยค่ะตัวเนี้ย
ชื่อมารวยนะครับโอ้ตาแต้ม
แม่มารวย
ชัดเจนในตัวนี้ ชื่อแม่มารวยนะครับ
ใกล้ ใกล้คลอดแล้วค่ะ
ใกล้คลอดแล้วท้องท้องอะไรอยู่
เหมือนกันนะคะ เจ้าเจ้ากล้อง
เจ้ากล้อง
อ่า เจ้ากล้องทับไว้ ตัวสุดท้ายก่อนย้ายไปเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้ ได้ลูกไว้เยอะเลยเนาะเจ้ากล้องนี่
ค่ะ
แม่มารวยนะครับได้กี่เดือนแล้วนะเนี่ย
ปลายปลายเดือนนี้ค่ะคลอดน่าจะคลอด ท้องแก่ ใกล้ๆสิบเอ็ดเดือนแล้ว
ตัวนี้คือตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้คือลูกแม่นู่น ที่บอกว่าให้ลูกตัวเมียชื่อสมจิตนะคะ
อ๋อ มาอยู่นี่นะครับ
อ่า ตัวนี้ตัวหนึ่ง
แม่แม่ เอ่อชื่อ
ถุงทอง
ถุงทองนะครับ
ที่ให้ลูกตัวเมียค่ะ
โอ้โห สูงลอยดีจริงๆแม่นี่เนาะ ท่านผู้ชมครับ อ่าที่เปิดวันนี้นะครับก็คือมีเพศผู้สองตัวนะครับตัวหนึ่งอายุหกเดือนก็คือตัวนี้แหละมั้ง เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้หกเดือนนะครับเป็นลูกของแม่ออมสินนะครับเปิดไว้ที่หกหมื่นยานมมาจับนะครับ นี่นี่นี่โอ้ยขวัญชัดเจนนะครับสองฝั่ง เป็นหลานของ อ่าโชกุนนะครับเป็นหลานของโชกุน
โชกุนค่ะ
พ่อเป็นลูกโชกุนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซูโม่
ซูโม่
เป็นเพศผู้นะครับอายุสามเดือนกว่าหกหมื่นเหมือนกันครับยานมก็มาจับนะครับ อ่าแล้วก็อีกแม่หนึ่งจะเป็นแม่ที่ชื่อแม่ว่าอะไรนะ
เนื้อทองค่ะ
เนื้อทองนะครับ
ควายนางค่ะ
คนเป็นควายนางสามารถจับได้แล้วนะครับอายุขวบกับสองเดือนแล้ว อ่าเปิดไว้ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ
ค่ะ สนใจมาดูชมได้
สนใจมาดูที่ชมที่ฟาร์มนะครับ อ่าพิกัดนี้คือหมู่อะไรนะครับ
หมู่สามบ้านหัวดงค่ะ ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอทับทันค่ะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหกค่ะ สองศูนย์เก้า เจ็ดแปดเจ็ดห้า ค่ะ วันเพ็ญค่ะ
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ อ่าพอดีน้องอ่า ไอผมก็จำชื่อไม่ได้จอมขวัญเลยวะ อะไรนะ
เนื้อทอง
น้อง เนื้อทองเออ เดินไปเดินมาครับผม ถ่ายใกล้รายละเอียดไม่ได้นะครับต้องครับ
ต้องมาดูค่ะ ต้องมาดู
อ่าขอโทษท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าผ่านมาทางอ่าบ้านหัวดงนะครับที่หนองกระทุ่มทับทันนี้นะครับก็แวะเข้ามาดู นะครับจะได้เห็นหลายๆแม่หลายๆตัวบางทีอ่าบางตัวที่ยังไม่ได้บอกนะครับก็ถ้าคุยกันไปคุยกันมาก็ไม่แน่นะครับ
<chuckles> ค่ะ ไม่แน่ค่ะ
อ่า <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับบาย Channel ชัยมงคลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปมาตลอดนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ